นี่ครับวันนี้จะมาปลูก มะยมเงินมะยมทองนะครับ จะเอาแบบเกาะหินนะครับ ก็หาหินมาเนี่ยครับ ว่าจะเกาะประมาณนี้ จะปลูกไปนะครับ ได้มามีอยู่สามกระถางนะครับ ต้นนี้ก็ จะทำประมาณนี้ นะครับ ปลูกประมาณนี้ให้มันเกาะหินอย่างนี้ เนี่ยครับ ตัวอีกต้นมีต้นมีสามต้นนะครับ ก็ วันนี้ พอดีมีหินเนี่ยครับ มันมี ตัวนี้มีรากรากงออย่างนี้ และหินมีรูเนี่ยครับ ว่าจะใส่ไปรากเลยครับ นี่ประมาณนี้ให้มันนอนอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยว จะปลูกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้รากนี้มันโดน ดินนิดหน่อยครับตรงนี้มันอยู่บนหินไปเลย นี่ครับ ประมาณนี้ ดินเราก็ เนี่ยครับ เอาหินภูเขาไฟหนึ่งส่วนแล้วก็ดินหนึ่งส่วนนะครับ ดินนี่แล้วก็ดินถุงดินอะไรก็ได้ครับ แต่นี่ของผม หมักเองนะครับ มีขี้วัวนะครับ แกบดิบ ก็ขุยมะพร้าว แล้วก็ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ลามนิดหน่อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาไปหมักไว้ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับ แล้วก็รอมันดูมันจับแล้วมันไม่ร้อนแล้วครับ ก็ เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเปลือกไข่ก็ใส่ไปครับ มีเปลือกไข่ผมก็ใส่ไป เนี่ย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ เอาไว้ปลูก นี่ก็ ใส่นี่นิดหน่อย เอา หินภูเขาไฟเยอะหน่อย ดินน้อยหน่อย นะครับ แล้วก็เริ่มบุกกันแล้วครับ นี่บุกอันนี้ก่อนเลย นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเกาะหินอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอา หินก่อไฟรองครับ หินก่อสร้างอะไรก็ได้ครับ แล้วเราก็เอาดินใส่ ดินที่เราหมักไว้นะครับ แล้วก็ เอาวางไว้ เอาหินที่เราเกาะไว้ประมาณไหนเราชอบมันประมาณไหนนะครับ ก็วางไว้ ให้มันเกิดประมาณไหน นี่ล้นกระถางเลย ให้ดูยอดมันขึ้นนะครับ นอนไว้อ่ะเอ แล้วก็ เอาดินใส่ไป นี่ครับ ใส่ไป พอสมควรที่แล้วนั่นแล้วก็ ไม่ต้องให้โดนรากนะครับ รากอยู่ประมาณตรงนี้ เราใส่ต่ำกว่ารากนะ ถ้าเดี๋ยวหินภูเขาไฟใส่ตรงราก เพื่อไม่ให้มันโดน ดินโดยตรงนะครับ เดี๋ยวให้รากมันค่อยๆ ไหลลงไปโดน ดินเอง นั่นนี่ครับ นี่แล้วก็ ใส่ หินภูเขาไฟไปนะครับ ปิดไป เนี่ยครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเกาะหินนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับใครชอบนะครับลองทำดู เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันครับทำเหมือนกัน แล้วก็ใส่หินรอง แล้วก็เอาดินใส่ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็หาหินที่มัน ดูเหมาะกับหัวมันนะครับ ก็ดินใส่ วางบนหินเลยครับ ในบางชาติมันก็อยู่บนหินนะครับ บางอันนะบางต้นนะครับ มันก็รากอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาดินแต่ไม่ต้องไปถึงรากนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาหินภูเขาไฟ โปะไปก่อน พอเดี๋ยวตอนมันเกิดรากก็ได้ไหลลงไป ให้มีความชื้นนะครับที่รากมีความชื้นหน่อย นี่ครับ โปะไปก่อนครับเดี๋ยว พอมันขึ้นดีรากมันเดินแล้วเราค่อยเอาเอาหินออก ครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยโชว์หินนี่กบกบหินไปก่อน หรือใครกลัวก็หา อะไรมัด มัดต้นมันก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ค่อยระวังหน่อยระวังจะล้ม เนี่ยก็เสร็จไปต้นนะครับ อีกต้นหนึ่ง ก็แบบเดียวกัน ต้นนี้จะวางประมาณนี้นะครับมันมีราก จะไว้ใส่ซอกอย่างนี้ เนี่ยครับประมาณ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาดินใส่เลย จะเอาหินโชว์สูงโชว์ต่ำก็ แล้วแต่จินตนาการนะครับ เอาหินภูเขาไฟซะหน่อย ไม่ให้รากมันโดนดินนะครับ แล้วก็ วางเลย วางที่เราต้องการนะครับ นี่ที่เราเราต้องมีหินนะครับ แล้วก็เอาหินภูเขาไฟลง แค่นี้ครับเป็นอันเรียบร้อยครับ แล้วไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงครับ ครับ แค่นี้ครับ เนี่ยครับทำติดกับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าไม้นะครับ เวลาจะตั้งก็ต้องตั้งประมาณนี้เราเราต้องเลือกหน้าไม้ด้วยนะครับ เพราะถ้ามองมุมนี้มันจะไม่สวยครับใช่ไหมครับ เราก็เลือกหน้าไม้วาง นี่คือหน้าไม้ของเรา ส่วนอีกต้นหนึ่งก็นี่ครับ นี่หน้าไม้เรา อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เลือกนะประมาณนี้ ถ้ามองบางมุมมันไม่สวยครับ เนี่ย เราต้องเลือกว่าจะวางหน้าไม้ยังไงนี่ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับเราต้องเลือกว่าหน้าไม้นะแต่ผมว่าเขาจะเอาอย่างนี้นะครับ ต้องดูใบออกอีกทีครับแต่ คิดว่าอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่หินภูเขาไฟหน่อยๆเพื่อให้มีความชื้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวรดน้ำแค่แค่ตรงนี้ นี่ก็ใส่สองต้นอีกต้นหนึ่งก็นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็รดน้ำยาเร่งราก นี่เดี๋ยวถ้ามันรากติดเราค่อยเอาเขี่ยตรงนี้ออกอีกทีนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวรดน้ำก็รดยาเร่งราก แล้วรดน้ำก็ไม่ต้องบ่อยนะครับวันเว้นวันก็ได้ไว้ในร่มก่อนนะครับ รอให้มันแตกยอดก่อน แล้วมันเดินดีแล้วค่อยๆออกแดดเพิ่มแดดไปเรื่อยๆนะครับ ครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ นี่ครับมะยมเงินมะยมทองครับ ปลูกมาเดือนกับสี่วันครับ ที่ทำเกาะหินไว้นะครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับ นะครับ เดือนกับสี่วันครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ยอดมาละสองยอดแดงๆเนี่ยครับ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับรดน้ำ วันเว้นวันนะครับรดประมาณผมรดไม่เยอะนะครับรดประมาณแถวๆนี้ นิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึงไม่ได้รดทั้งกระถางนะลึกสีก็รดหิน ประมาณหินเนี่ย ประมาณตรงหินเนี่ยก็รดให้มันตรงนี้มันชุ่มชื้นหน่อยครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกแดดนะครับ ไว้ในร่มอยู่ แต่ก็มีแดดถึงประมาณชั่วโมงนะครับ มันแดดมันส่องถึงประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมะยมเงินมะยมทองครับ เกาะหินครับ ที่เกาะไว้นี่นี่เดือนกับ ยี่สิบสองวันนะครับ ใบขนาดนี้สวยแดงสวยดีครับ ครับ ใบเริ่มสวยแล้ว แล้วอีกต้นก็เพิ่งแตกยอดมาเล็กๆนะครับ ต้นนะครับ เพิ่งแตกยอดเล็กๆมาเนี่ยครับ ตรงนี้ เนี่ยที่ปลูกพร้อมกันนะ อีกต้นยังนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ เริ่มสวยแล้วครับ เดี๋ยวพอมันติดดีใบดีแล้วก็เราเคลียร์หินตรงนี้ออกโชว์รากมัน ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เนี่ยเรารากจิ้มไปนิดเดียว ตอนนี้ก็ แตกใบสวยแล้ว ก็คงมีรากเนี่ยเราแต่เลี้ยงรากให้แข็งแรงก่อนนะครับ ให้มันรากแข็งแรงก็เราค่อยเคลียร์ เคลียร์หินออก โชว์หินแหละ เราเคลียร์หินออกนะครับ นะครับ ได้ดูรอบๆนะครับ พวกนี้ก็จะมีเพี้ยนะครับ ต้องคอยดู เพี้ยจะเกาะขาวๆแล้วก็ เคลียร์ออกก็ได้ครับ หรือว่าฉีดบิเบเรียนะครับ บิเบเรียนี่คือ เป็นเชื้อราธรรมชาตินะครับ มันจะฆ่าแมลงปักดูดนะครับ แล้วก็ฉีด เจอก็ฉีดครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้สารเคมีก็ได้ครับ หรือว่า เอาแบบง่ายๆสุดคือเขาใช้บิเบเรียนี่ครับ มันปลอดภัย หรือว่าเราขยันก็หาไม้จิ้มฟันนะครับ แคะแคะแคะออก มันก็จะมีเรื่อยๆนะครับ เราต้องคอยดูนะครับ เนี่ย เนี่ย อย่างนี้ก็มีนะเนี่ย เผลอแป๊บมันก็จะมีแล้วก็ เคลียร์ออก เนี่ยครับ นี่เคลียร์ออกมาแล้ว นี่ครับคอยดูนะครับเนี่ย ก็ดูอยู่เรื่อยมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ พวกเนี้ย ถ้ามันมีแล้วมันก็จะทำให้ใบหงิกงอแล้วไม่งามนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครชอบพวกไม้โขดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็พวกมะยมนี่สวยนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ใบใหญ่สวย เกาะหินแล้วเรื่องหาแบบมะยมใหญ่ๆนี่ ขวดใหญ่ๆก็ก็สวยอีกแบบนะครับ แต่พอดีผมนี่ชอบเล็กๆครับ ได้ปลูกหลายต้นครับพอดี เราปลูกเยอะมันก็ไม่มีที่วาง ต้นเล็กๆเราปลูกได้เยอะครับ นะครับถ้าต้นใหญ่นี่ถ้าฟอร์มสวยก็เออก็น่ามาเลี้ยงนะครับ พอเอาไว้มันก็มันสวยดีครับตรงเนี้ย ทนดีครับไม่อยู่บ้านก็ไม่เป็นไร รดน้ำอาทิตย์ละครั้งยังได้เลยครับเนี่ย จับแล้วอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับอีกอีกสองต้นครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้ก็แตกมาหน่อยแล้วเดี๋ยวอีกสัก สองอาทิตย์คงใบขึ้นสวยแล้วครับ นี่ครับมะยมเงินมะยมทองปลูกมาสองเดือนยี่สิบสามวันครับก็ ก็มีใบออกมา เนี่ยสวยแล้วครับ เกาะหินนะครับตัวนี้ ก็ เริ่มมีใบครับสวยอีกต้นหนึ่งนี่นี่ตัวนี้ งอกใบออกก่อนนะครับ ก็ ใบใหญ่กว่าแล้วครับ ส่วนทำไปสามต้นนะครับก็อีกต้นยังไม่ออกยังไม่ออกไปนะครับ ยังนิ่งอยู่เลยก็ เดี๋ยวเขาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ ใบใหญ่สวยนะครับ ใครชอบไม้โขดมะยมเงินมะยมทองเนี่ยครับชอบชอบปลูกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือจะ แนะนำว่าปลูกต้นอะไรก็ ลองแนะนำมานะครับ จะจะลองทำให้ดูนะครับว่าปลูกยังไงอะไรยังไงนะครับ นี่ตัวนี้ก็ ใช้แดด แต่ผมแดดครึ่งวันเช้านะครับตัวเนี้ย ถ้าเอาไปแดดร้อยเลยก็ไม่ไม่ดีนะมะยมนะครับต้องมีแดดมีประมาณสักกองแสงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่กำลังดีนะครับเพราะว่า ถ้าแดดร้อยเลยใบจะเหมือน มันจะห่อนะครับแต่ถ้าเข้าร่มก็กลางเหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่าเออมันแรงไปครับเอาเอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังดีนะครับ เดี๋ยวไปแดดมาแล้วก็น้ำนี่ก็วันเว้นวันครับลดนิดหน่อยนะครับผม ลดประมาณตรงรากเนี่ยครับตรงฝั่งนี้มันมีรากสองฝั่งนะตรงนี้ บางทีก็ลดฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้จะมีรากมากฝั่งนี้ยังรากยังไม่ออกนะครับ ก็ลดไปตรงนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็ลดน้ำตรงแถวนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงให้ เปียกๆก็พอครับไม่ต้องยดโชกนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับมะยมเงินมะยมทองเกาะหินครับ ต้นนี้ครับ เพิ่งออกมาประมาณเนี้ย ปลูกมาสี่เดือนยี่สิบสามวันนะครับพวกเนี้ย สามต้นเนี้ยปลูกมาสี่เดือนยี่สิบสามวันแล้ว มันก็ออกต้นนี้ออกก่อนเลยครับ เริ่มใบจะแก่แล้ว ส่วนอีกต้นนี้เพิ่งออกนะครับแล้วแต่ความพร้อมของหัวมันนะครับก็ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันเลยครับเนี่ย อีกต้นนี้ก็เริ่มใบแก่เหมือนกันก็ ออกมาหลายเดือนแล้วครับเนี่ย ถ้าใครชอบนะก็ลองทำดูนะครับเกาะหินก็ สวยดีนะครับ ตัวนี้เกาะหินเหมือนกัน มีลมพัดล้มนิดนึงก็เลยเอาไม้มัดไว้ รากยังไม่แข็งแรงดีครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ แล้วผม ตัวนี้เพิ่งออกใหม่ใบแดงเลย จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า มันจะเป็นยังไงพัฒนาการนะครับ ถ้าใครชอบปลูกมะยมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับมะยมเงินมะยมทองครับปลูกมาห้าเดือนยี่สิบวันแล้วครับ ต้นนี้ครับ ต้นที่ ใบงอกล่าสุดนะครับ ก็เริ่มมีใบใหญ่ขึ้นมาแล้วแต่ยังยังไม่เขียวนะครับออกแดงๆอยู่ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครชอบมันมันสวยนะครับใบแดงๆเนี่ย แล้วมันก็จะ มันจะออกเขียวแล้วครับ มันจะเริ่มเขียวมาตอนนี้ก็ขึ้นมาแทงยอดมาต้นที่สองนะครับ เนี่ยต้นนี้ต้นที่สามนี่ครับ ก็ใบมียอดใหม่ขึ้นมานะครับ มีใบก็เริ่มนี่กิ่งนี้เริ่มแก่แล้วนะครับ มีใบแก่มั่ง ก็ไม่เป็นไรพวกนี้ต้องดูพวก เพี้ยมั่งนะครับบางทีใต้ใบเนี่ยมันจะมีเพี้ยเราต้องคอยสังเกตนะครับ ส่วนต้นนี้ครับออกใบมาก่อนใครเลย เนี่ยครับ เริ่มใบแก่แล้วครับ มีใบเสียใบอะไรก็ปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวมันแทงยอดใหม่ก็ใบนี้ทิ้งไป นะครับ ก็รดน้ำก็รดนิดหน่อยพอครับ ผมรดนิดๆนี่ตรงนี้ครับวันเป็นวันนะครับ นะครับก็ ปลูกไม่ยากครับตัวนี้แต่ถ้ารดน้ำเยอะนะครับ ก็จะเน่าได้ครับก็มีผมมีเน่าไปหลายหลายต้นแล้วนะครับก็ทีเผลอรดน้ำไปมั่งอะไรมั่ง คนขยันรดน้ำนะครับจะ ทำให้ตายได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดทิ้งเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีพวกมีรากออกตามเนี่ยครับ ก็เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับให้รากแข็งแรงต้นนี้ก็ มีรากเล็กๆอยู่นะครับว่าเคยเคยล้มทีนะครับ เนี่ยก็ เราก็ค่อยๆเลี้ยงแปรไม้พยุงไว้เดี๋ยวรากแข็งก็จะอยู่เองนะครับ พวกนี้ ไม่ยากนะครับใครชอบปลูกไม้โขดก็ฝากตามด้วยนะครับ